อานุภาพของพระพุทธคุณและศีล พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณ พระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภอุบาสก ผู้มีศรัทธาคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า ปสังสะสทังทายะ ศีลสังสะดังนี้ ได้ยินว่าอุบาสกนั้น เป็นอริยสาวก ผู้มีศรัทธาเลื่อมใส วันหนึ่งเดินไปยังพระวิหารเชตวัน ถึงฝั่งแม่น้ำอจิรวดีในตอนเย็น เมื่อคนเรือจอดเรือไว้ที่ฝั่งไปฟังธรรม ไม่พายเรือที่ท่าน้ำ จึงยึดปิติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ให้มั่นลงสู่แม่น้ำ เท้าของเขา หาจมน้ำไม่ เขาเห็นคลื่นเวลาเดินไปกลางน้ำ คล้ายกับเดินเหนือพื้นดิน ครั้นปิติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ของเขาอ่อนลง เท้าของเขาก็เริ่มจะจม เขาจึงประคองปิติ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ให้มั่น เดินไปหลังน้ำ ถึงพระเชตวัน ถวายบังคมพระศาสดา นั่งณสวนหนึ่ง พระศาสดาทรงทำปฏิสันถานกับเขา ตรัสถามว่า ดูก่อนอุบาสก ท่านเดินมาถึงโดยเหน็ดเหนื่อยน้อยกระมัง เมื่อเขากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ ข้าพระองค์ยึดเอาปิติ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ จึงได้ที่พึ่งเหนือหลังน้ำ คล้ายกับเหยียบแผ่นดินมา จึงรับสั่งว่า อุบาสก มิใช่ท่านเท่านั้น ที่ระลึกถึงพระพุทธคุณแล้วได้ที่พึ่ง แม้แต่ก่อนอุบาสกทั้งหลาย ก็ระลึกถึงพระพุทธคุณได้ที่พึ่ง เมื่อเรืออับปางกลางสมุทร และเมื่อเขาทูลอาราธนา จึงทรงนำเรื่องอดีตมาตรัสเล่า ในครั้งอดีตกาล ครั้งศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอริยสาวกผู้เป็นโสดาบัน โดยสารเรือไปกับกุกุมพีช่างกับบกคนหนึ่ง ภรรยาของช่างกัลบกนั้น มอบหมายช่างกัลบกแก่เขาว่า นาย สุขทุกข์ของสามีของดิฉัน ขอมอบให้เป็นภาระของท่าน ครั้นถึงวันที่เจ็ด เรือของกุดุมพี ช่างกัลบกอับปางลงในกลางสมุทร ทั้งสองเกาะแผ่นกระดานแผ่นหนึ่ง ลอยมาถึงเกาะแห่งหนึ่ง ช่างกัลบกนั้นจึงฆ่านกปิ้งกินแล้วให้อุบาสก อุบาสกไม่ยอมบริโภคโดยกล่าวว่า อย่าเลยสำหรับเรา อุบาสกคิดว่าในที่นี้ นอกจากพระรัตนตรัยแล้ว ไม่มีที่พึ่งอันสำหรับเรา เขาจึงระลึกคุณของพระรัตนตรัย ลำดับนั้นเมื่อเขากำลังระลึกถึง พญานาคซึ่งเกิดในเกาะนั้น จึงเนรมิตร่างของตนเป็นเรือลำใหญ่ มีเทวดาประจำสมุทรเป็นมานพต้นหนเรือ เรือเต็มไปด้วยรัตนเจ็ดประการ เสากระโดงทั้งสาม สำเร็จด้วยแก้วมณีสีอินทนิล ใบเรือสำเร็จด้วยทอง เชือกสำเร็จด้วยเงิน คันใบสำเร็จด้วยทอง เทวดาประจำสมุทรยืนอยู่บนเรือประกาศว่า มีผู้ใดจะไปชมพูทวีปมีไหม อุบาสกตอบทันทีว่าเราจะไป ถ้าเช่นนั้นจงมาขึ้นเรือเถิด อุบาสกขึ้นเรือ และเรียกช่างกัลบกขึ้นด้วย เทวดาประจำสมุทรกล่าวว่า ได้แต่ท่านเท่านั้น คนนั้นไม่ได้ อุบาสกถามว่าเพราะเหตุไรเล่า เทวดาประจำสมุทรตอบว่า เขาไม่มีคุณหรือศีลและอาจระ เหตุเป็นดังนั้น ข้าพเจ้านำเรือมาเพื่อท่าน มิใช่ผู้นี้ เอาละ เราให้ส่วนแก่คนนี้ด้วยทานที่ตนให้ ด้วยศีลที่ตนรักษา ด้วยภาวนาที่ตนอบรม ช่างกัลบกตอบว่า ข้าพเจ้าขออนุโมทนา เทวดากล่าวว่า ข้าพเจ้าจักพาไปเดี๋ยวนี้ แล้วอุ้มเขาพาไปทั้งสองคน ออกจากสมุทร ไปถึงกรุงพาราณสีทางแม่น้ำ บันดาลให้ทรัพย์อยู่ในเรือนของเขาทั้งสอง ด้วยอานุภาพของตน เมื่อจะกล่าวถึงคุณของการสังสรรค์กับบัณฑิตว่า ควรทำความสังสรรค์กับบัณฑิตทั้งหลาย หากว่าช่างกัลบกคนนี้ไม่ได้สังสรรค์กับอุบาสกนี้ จักพินาศในท่ามกลางสมุทรนั่นเอง จึงกล่าวคาถาเหล่านี้ว่า จงดูผลของศรัทธาศีลจาคะนี้เถิด พญานาคเนรมิตเพศเป็นเรือ พาอุบาสกผู้มีศรัทธาไป บุคคล พึงสมาคมกับสัตตบุรุษเถิด พึงทำความสนิทสนม กับสัตตบุรุษเถิด ด้วยช่างกัลบกถึงความสวัสดีได้ ก็เพราะการอยู่ร่วมกับสัตตบุรุษทั้งหลาย และในบทความเหล่านั้นบทว่าปสังสะ ได้แก่ เรียกว่าจงดูเถิด ไม่กำหนดใครๆบทว่าสทังทายะ คือด้วยโลกิยศรัทธา และโลกุตระศรัทธา แม้ในศีลก็มีนัยยะนี้เหมือนกัน บทว่า จาคะสังสะ ได้แก่บริจาคไทยธรรมและบริจาคกิเลสบทว่าอะยังพลัง ได้ผลนี้เป็นผล คือเป็นคุณเป็นอานิสงส์อีกอย่างหนึ่งพึงเห็นความอธิบายในบทนี้อย่างนี้ว่า จงดูผลของการบริจาคเถิด พญานาคนี้แปลงเพศเป็นเรือ บทว่า นาวายะ ว่านางเนนะ คือด้วยสันฐานเรือบทว่า สัทธัง มีศรัทธาตั้งอยู่ในพระรัตนตรัย บทว่า สัพพิเรวัง พวกบัณฑิตนั่นเอง บทว่าสมาเสถะได้แก่พึงกระทำ บทว่า สันทวังได้แก่ สนิทสนมฐานมิตร แต่ไม่ควรทำความสนิทสนมด้วยตัณหากับใครๆณหาปิโต กุดุมพีช่างกัลบกบาลีว่า นางหาปิโตก็มี เทวดาประจำสมุทร ยืนอยู่บนอากาศแสดงธรรมกล่าวสอนอย่างนี้แล้ว จึงพาพญานาคกลับไปวิมานของตน พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจธรรมแล้วทรงประชุมชาดก ในเวลาจบสัจธรรม อุบาสกตั้งอยู่ในสกทาคามิผล อุบาสกโสดาบันในการนั้น ครั้นเจริญมรรคให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็นิพพาน พญานาคได้เป็นสารีบุตร ส่วนเทวดาประจำสมุทรคือเราตถาคตนี้แล เพิ่มเติมอานิสงส์ของการรักษาศีลแปด ผลบุญอันยิ่งใหญ่ที่นับประมาณมิได้ การถือศีลแปดหรืออุโบสถศีลคือการฝึกปฏิบัติตนให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปของเราชาวพุทธ ซึ่งโดยส่วนมากจะแต่งชุดขาวทำบุญเพื่อรักษาศีลแปดในวันพระ โดยเป็นหนึ่งในวิธีการสั่งสมบุญสร้างบารมีของอุบาสกอุบาสิกา ผู้ใส่ชุดขาวทำบุญฝึกตนละกิเลส แต่ยังสละทางโลกไม่ได้นั่นเองค่ะ แล้วอานิสงส์แห่งการรักษาศีลแปด จะได้บุญอเนกอนันต์มาเพียงไร ตามแอดมินมาเลยค่ะ ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งพระพุทธเจ้ายังประทับอยู่ณพระเชตวันวิหาร ในกรุงสาวัตถี พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมแก่พระภิกษุทั้งหลายโดยตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุโบสถศีลประกอบด้วยศีลแปดประการ ผู้ใดรักษาอุโบสถศีลได้ ย่อมได้อานิสงส์มากค่ะ อุโบสถศีลทั้งแปดประการประกอบด้วย ข้อที่หนึ่ง ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้อที่สอง ละเว้นจากการลักทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตน และข้อที่สามการรักษาพรหมจรรย์ ไม่เสพเมถุนกรรมคือไม่มีเพศสัมพันธ์ ข้อสี่ไม่พูดโกหกหยาบคาย ข้อห้าไม่ดื่มสุราและของมึนเมา ข้อหกเว้นจากการทานอาหารในยามวิกาล ข้อเจ็ดไม่ชมระบำรำฟ้อนขับร้องใดๆรวมถึงไม่ตกแต่งตัวด้วยเครื่องหอมและดอกไม้ และข้อแปด ไม่นั่งและนอนบนที่นอนสูงใหญ่ พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบอานิสงส์ของการใส่ชุดขาวทำบุญรักษาศีลแปดหรืออุโบสถศีลไว้ว่า พระราชาผู้มีราชสมบัติและมีอำนาจปกครองสูงสุดในรัฐทั้งสิบหก ยังไม่สามารถเทียบเท่าผู้ที่รักษาศีลแปดประการนี้ได้ เพราะไม่ว่าชายหรือหญิง หากได้ใส่ชุดขาวทำบุญรักษาศีลแปด เมื่อตายไปแล้วจะได้ครอบครองสมบัติอันเป็นทิพย์ของเทวดาคือเกิดบนสวรรค์ และเปรียบเหมือนแสงรัศมีของพระจันทร์ที่คมหมู่ดวงทั้งหลาย ครั้งที่พระพุทธองค์ทรงประทับ จุณบุพพาราม อันเป็นวัดที่นางวิสาขามหาอุบาสิกาได้สร้างถวาย ซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสถึงเรื่องศีลแปดแก่นางวิสาขาว่า วิสาขา เธอจงตระหนักถึงศีลแปดดังนี้ว่า อริยบุคคลทั้งหลาย ต้องละจากการฆ่าสัตว์ ละจากการลักทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตน การรักษาพรหมจรรย์ ไม่เสพเมถุนกรรม ไม่พูดโกหก ไม่ดื่มสุราและของมึนเมา เว้นจากการกินอาหารในยามวิกาล ไม่ชมระบำรำฟ้อน ขับร้องใดๆ ไม่ตกแต่งเครื่องหอม ของหอมและดอกไม้ ไม่นั่งและนอน บนที่นอนสูงใหญ่ ศีลนี้พระอรหันต์ทั้งหลายปฏิบัติกันมา พระอรหันต์บ้างรู้ไม่นอนเตียง แต่นอนบนลาดหญ้า รวมทั้งผู้ใส่ชุดขาวทำบุญรักษาศีลแปด ย่อมได้ทิพยสมบัติของเทวดา ที่เหนือราชสมบัติของพระราชา ถึงแม้ว่าพระราชาองค์นั้น จะของแคว้นใหญ่น้อยมากมายอย่างไรก็ตาม และอานิสงส์ของการใส่ชุดขาวทำบุญรักษาศีลแปด ยังทำให้คนผู้นั้นไม่ถูกใครนินทาว่าร้ายอีกด้วย เห็นไหมคะ ว่าการแต่งกายด้วยชุดขาวทำบุญรักษาศีลแปดแม้เพียงครั้งเดียว เราได้บุญและอานิสงส์ที่มากมายขนาดไหน ฉะนั้นแอดมินอยากให้ทุกท่าน ได้ลองหาเวลาว่างกันดู มานั่งแต่งชุดขาวทำบุญเพื่อรักษาศีลแปดเข้าวัดปฏิบัติธรรมกันเป็นประจำนะคะ